สวัสดีครับผมพี่นะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวัน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 27 เมษายนแล้วนะอีกประมาณ 3 วันแล้วก็จะสิ้นเดือนแล้วนะสัปดาห์นี้ก็เหลือสัปดาห์เทรดอีกประมาณพรุ่งนี้อีก 1 วันก็จะหยุดนะครับสำหรับตัวทองคำแต่คริปโตนั้นก็ไม่ได้ปิดแล้วก็เปิดทั้ง 7 วันนะครับทีนี้ในส่วนของตัว ทองคำในรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับก็เมื่อวานเราได้มีการอัปเดตแผนของตัวในส่วนของตัว Binance Coin ไปราคาก็ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นตามแผนที่ไว้นะราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ผมบอกว่ามีโอกาสที่ตรงนี้อาจจะ bet หน้า sell หรือว่าหน้า short ลงมาได้ใครที่ได้ bet มาก็อาจจะได้รอบย่อชุดเนี้ย แล้วก็ราคาก็ลงมาหาแนวรับที่ให้ไว้ด้วยแล้วก็มีการดีดกลับนะครับก็น่าจะพอได้กำไรกันอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกราฟของตัวทองคำกันว่า มีมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดแบบไหนนะครับทีนี้ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันครับก็สามารถกด ในส่วนของตัวคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะใต้คลิปได้เลยนะกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะ แล้วเลื่อนมาที่ด้านล่างจะมีในส่วนของเนื้อหาในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะตัวนี้สามารถทักเข้ามาพูดคุย รายละเอียด แผนของคริปโตแล้วก็ทองคำได้นะครับเราก็จะมีการอัปเดตให้ทั้งวันนะไม่ว่าจะเป็นไอเดียการเทรดของทองคำไอเดียการเทรดของคริปโตบิตคอยน์อีเธอเรียมต่างๆใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็ ลองทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูกราฟของตัวทองคำกัน ในส่วนของตัวทองคำเราเคยคุยกันแล้วในภาพใหญ่นั้นในระดับ time frame month เนี่ย มุมมองที่เราตามกันอยู่ก็คือใน segment ตอนนี้ก็คือเราแบ่งออกเป็น2 segment ก็คือตอนนี้เป็น segment ที่1ตอนนี้เป็น segment ที่2ตอนนี้เป็น segment ที่3ตอนนี้เรากำลังตาม segment ที่3อยู่ก็คือเรามองว่าชุดนี้อาจจะขึ้นมาเป็น A ย่อ B ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขา C อยู่ที่ว่าขา C เนี่ยจบหรือยังนะครับตอนนี้ขา C อาจจะเริ่มมีแรงขายมาแล้วเหลือประมาณ1วันถ้าปิดแบบนี้ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรมากก็ยังลุ้นขึ้นต่อได้ในเดือนถัดไปยกเว้นว่าเดือนหน้าปิดเป็นแท่งแดงเนี่ยอาจจะต้องระวังว่าขา C อาจจะจบได้อันนี้เป็นไอเดียที่1นะครับ ต่อมาไอเดียที่2ก็คือมองว่าชุดนี้ก็คือการขึ้นของขา5ในภาพใหญ่ใช่ไหม ไอเดียที่2ก็มองว่าชุดนี้นะครับอาจจะขึ้นเป็นในรูปของ impulse ก็คือ อาจจะขึ้นมาเป็นแค่ขึ้น1ตรงชุดนี้แล้วตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B แล้วตรงนี้คือทั้งหมดนี้คือขา C ที่อาจจะมีการย่อลงมาแรงๆเพื่อจบขึ้น2แล้วค่อยวิ่งขึ้น3เคสเนี้ยจะเป็นการพักตัวที่ค่อนข้างแรงในภาพใหญ่ถ้าสัปดาห์หน้า มีการปิดเป็นแท่งแดงหรือว่าเดือนถัดไปนะมีการปิดเป็นแท่งแดงอันนี้เป็นไอเดียที่2นะครับแต่ว่าถามว่าผมให้น้ำหนักของเคสไหนมากที่สุดอยู่ผมส่วนตัวเนี่ยขอตามเป็นมุมมองของที่1อยู่ก็คือตามขา C ก่อนมุมมองนี้ เดี๋ยวเราเห็นสัญญาณที่ชัดเจนก่อน เราค่อยมาให้น้ำหนักก่อนนะครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาตามในส่วนของท่อนที่2เราก็เคย คุยกันไปใน 2-3 คลิปแล้วทีนี้เราก็อาจจะข้ามไปเลยนะครับ เรามาตามท่อนนี้กันนะครับจาก B ไป C เรามาดู time frame week ครับถ้าเราดูจากมันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันขึ้นเป็นหนึ่งขาคือชุดเดียวอยู่ แต่ถ้าเรา drop มาดู time frame week เนี่ย อาจจะเห็นโครงสร้างของราคาเนี่ยเริ่มมีการแบ่งท่อน ผมก็เลยบอกว่าโครงสร้างของราคาของ week เนี่ยเป้า target ในการขึ้นเราทำไว้แล้วแหละก็คือโซนด้านบนก็คือลุ้น new high หรือ high เดิม ตรงเนี้ยชุดตรงเนี้ยเริ่มมีอาการอย่างที่ผมบอกว่าคล้ายๆกับชุดนี้นะก็คือเริ่มมีการย่อ1ขาเด้ง1ขาแล้วก็ออกข้างเนี่ยเหมือนกันเลยครับ เป็นไปได้นะอาจจะเล่นในรูปแบบคนเดียวกันแล้วก็ยิงขึ้นอีกขา C ของชุดนี้ หมายความว่าไงหมายความว่าโครงสร้างในภาพใหญ่ที่เราตามมุมมองว่าตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือขา B ตัวนี้คือขา C ในปลายทางเนี่ย ในโครงสร้างย่อยของชุดนี้อาจจะมีขึ้นย่อยคือ A น้อย B น้อย แล้วก็ขึ้น C น้อยชุดนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ที่เราเคยตามมาในหลายคลิปในสัปดาห์ก่อนด้วยว่า B ชุดนี้จบหรือยัง ตอนนี้ส่วนตัวมองว่า เดี๋ยวเราต้องมาไล่ดูว่า B มีโอกาสจบแต่ถ้าส่วนตัวมองว่าถ้า week เนี่ยปิดเขียวได้ week ถัดไปปิดเขียวกินแท่งแดงก่อนได้เนี่ยมีโอกาสที่ B อาจจะจบแล้วเตรียมขึ้นสู่ขา C ในภาพใหญ่ได้นะครับตอนนี้ก็คือมาลุ้นกันว่า B มีโอกาสจบหรือยังถ้ายังไม่จบ ก็อาจจะมีการปรับตัวลงได้ต่อนะครับปรับตัวลงได้ต่อแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย หรืออาจจะเป็นการ sideway อันนี้คืออย่างใจดีคือ sideway เพื่อขึ้นต่อ แต่อย่างถ้าเกิดว่าอย่างเลวร้ายเลยก็มีการพักตัวลงมาต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้า week ปิดแบบนี้ได้เนี่ยวันนี้ยังปิดแบบนี้ได้โอกาสที่จะลงในสัปดาห์หน้าผมมองว่า ก็เป็นไปได้น้อยนะเป็นไปได้น้อยนะครับมันมีโอกาสที่จะ confirm ว่า segment ที่ลงมาชุดเนี้ยอาจจะจบ นะครับ ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรา drop ไปดูโครงสร้างในไส้ด้านในกันต่อ นะครับในด้านในเนี่ย โครงสร้างตอนนี้สิ่งที่เราตามคือเราตามโครงสร้างย่อยใช่ไหมเรามองว่าตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือขา C สิ่งที่เราต้องมาตามว่าจาก B มา C เพื่อจบ B ใหญ่เนี่ย เพื่อขึ้น C เนี่ยมีโอกาสจบหรือยังเดี๋ยวเราลองไปไล่ดูนะครับ จากโครงสร้างของ week เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นแท่งเดียวกันนะถ้า week นี้มันปิดแบบนี้ได้เนี่ยที่ผมบอกว่ามีโอกาสที่จะจบและอาจจะเล่นภาพคล้ายๆกันกับชุดตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดู time frame day พอเราไปดู time frame day เนี่ยวันนี้ก็ค่อนข้างดีนะจากสัญญาณจากมีแท่งแดงก่อนหน้าลงมาโอเคแหละสัญญาณนี้ถามว่าเป็นสัญญาณการกลับตัวได้ไหมชุดนี้ ก็เป็นได้นะแท่งถัดมาต้องเป็นแท่งเขียวแต่พอมีแท่งเขียวแล้วดันมีแท่งแดงมาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ confirm เป็นการลงแต่ว่ามีแท่งแดงแท่งเนี้ยที่มันอาจสามารถไป confirm ว่ามีโอกาสที่แท่งแดงเนี้ยมีโอกาสจะขาลงอาจจะจบและอาจจะ support เป็นขาขึ้นด้วยแท่งเขียวแท่งนี้แท่งนึงเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ปิดได้ก็มีโอกาสที่จะลุ้นไปต่อ นะครับไปต่อในภาพใหญ่ก็คือลุ้นทดสอบก็คือเดี๋ยวเราจะมีแนวต้านก็คืออาจจะเป็น high เดิมหรือโซน new high ที่เราว่ากัน ครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย สิ่งที่เราตามกันอยู่คือเรามองว่าตัวนี้ก็คือ ขา A ใช่ไหม ผมเขียนก่อนถ้าเรา drop มาดู time frame เล็กตัวนี้คือขา A ตัวนี้อยู่ที่ว่า B จบไม่จบตัวนี้คือขึ้นขา C ใช่ไหมตัวนี้คือโครงสร้างก็คืออาจจะเป็นขา A ขา B แล้วตัวนี้คือขา C ประเด็นตอนนี้อยู่ที่ว่าขา C มันจบไปหรือยังซึ่งตอนนี้ถามว่า C จบได้ไหมก็ส่วนตัวก็มองว่าได้นะ เดี๋ยวอาจจะเป็นแค่โครงสร้าง sideway อีกสักชุดหนึ่งเพื่อขึ้นก็ได้ตอนนี้เท่านั้นก็รอกราฟเฉลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะมาวางแผนในการเทรดก็คือจากชุดเนี้ยที่ลงมาเราเห็นการลงของชุดเนี้ย มีการลงอยู่1สวิง2สวิง3สวิงซึ่งสวิงเนี่ยคิดว่าน่าจะจบไปแล้ว ส่วน cycle เนี่ยถ้ามันจะลงต่อนะผมก็เลยมองว่า เราสามารถร่วมสวิงได้คือตรงนี้อาจจะถ้ามันลงเป็นขา C ที่เป็นรูปแบบของ impulse อันนี้คือโหดๆนะ ตัวนี้อาจจะเป็นคลื่น1แล้วตัวนี้อาจจะเป็นคลื่น2นะครับ แล้วเตรียมลงคลื่น3หรืออาจจะเป็นแค่ขา A rebound B เพื่อลงขา C ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็คือในเงื่อนไขก็คือห้ามเบรกตรงนี้นะครับ ก็คือ high เดิมก็คือ 2048 เพื่อที่จะรักษาภาพในการลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขนาด size degree ไม่ควรใหญ่ผมมองว่า ควรพอๆกับชุดเนี้ย ถ้าเกิดว่าจะลงต่อควรใช้เวลาประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่ากินเวลาข้างนานๆหรือว่ามีแรงซื้อกลับมาเยอะๆเนี่ยโอกาสที่มันจะลงต่อ หรืออาจจะบ่งบอกว่าชุดเนี้ยจบก็เป็นไปได้สูง นะครับส่วนตัวมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ต่อ ยิ่งถ้าเบรก2009 เนี่ยโซนที่ผม mark ไว้ใน high เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นได้ค่อนข้างแรงเลยนะมีโอกาสไปลุ้นที่ high เดิมตรงนี้หรือว่า new high ได้เลยชุดนี้ นะครับส่วนตัวเนี่ย bias หน้า buy ในระยะสั้นนะครับ ถ้าเบรกได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะเข้าตรงไหน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงชุดเนี้ย ผมก็เลยมองว่า ถ้า segment นี้ที่จะลงเดี๋ยวเรามาตาม segment นี้กันว่าจบหรือยัง ผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยกราฟอาจจะเล่นเป็นกี่ segment ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็น1 segment ตัวนี้อาจจะเป็น segment ขาลงก็คืออาจจะเป็น1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment แล้วก็อาจจะเป็น triangle แบบนี้ แล้วค่อยลงก็ได้ อันนี้เราไม่รู้นะครับหรืออาจจะขึ้นเป็นอีกขาหนึ่งแล้วค่อยลงก็ได้อาจเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นฝั่งขาลงถ้ายังไม่ break high ยังลุ้นได้อยู่ แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าเบรกไปแล้วโซนเนี้ยโซนสีเขียวที่ผม mark เนี่ย อาจจะหาจังหวะเล่นหน้า buy น่าจะได้ลุ้นกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามีแรงขายหรือมีแท่งแดงให้เราหาจังหวะเล่นหน้า short ไหมถ้าไม่มีก็ปล่อยครับเพราะมันมีโอกาสสูงที่ทะลุไปได้นะครับอันนี้คือข้อควรระวัง ครับแต่ถ้าปรับตัวหลุดโซนนี้ลงมาก็คือ 1969 คือโซนตรงเนี้ย มีโอกาสที่จะพักตัวลึกได้เหมือนกันนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยภาพระยะกลางก็จะลุ้นที่จะเป็น B เพื่อขึ้นต่อได้อยู่เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อก็วาง money management ดีๆแล้วก็ลุ้นที่จะกลับตัวเพื่อไปเล่นขา C ด้านบนได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมก็เลย drop มาดูจาก high เนี่ยนะครับ2009นะครับกับมาที่ 1971ครับตอนนี้เราเห็นราคาถ้าดูจาก time frame day segment เนี่ย มันมีการขึ้น1สวิงนะครับ2สวิงอยู่ที่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นสวิงที่3หรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นการพักตัวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ถ้าเป็นสวิงที่เป็นแบบนี้ก็อาจจะเป็นแค่ A เนี่ย B แล้วก็เตรียมลงขา C หรือเปล่าถ้ามันไม่ break high นะแต่ถ้าเกิดว่าไปต่อมันก็อาจจะมีการย่ออีกสักรอบหนึ่งได้แล้วค่อยหาจังหวะในการเข้าเล่นหน้า buy เพื่อไปเล่นโซนด้านบนแต่ถ้าย่อมาไม่มีจุดกลับตัวระวังมันพรวดลงไปหาโซนด้านล่างได้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ายังเป็นแบบเนี้ยมีโอกาสที่จะไปต่อสูงนะดูจากกราฟนะส่งกราฟ เรา drop ไปดู4ชั่วโมงครับ พอเรา drop มาดู4ชั่วโมงผมก็เลยมองว่า segment ตอนเนี้ย ชุดเนี้ยที่เรามองว่า มันอาจจะจบเนี่ย ผมก็มองว่าตอนเนี้ยถ้าเราดูจากโครงสร้างของ time frame day เนี่ย เราจะเห็นโครงสร้างของราคามันมีตัวนี้คือ1 segment ตอนนี้คือ2 segment ใช่ไหม และ segment เนี้ยอาจจะมีโครงสร้างคือมี A B C ตรงเนี้ยอีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของชุดเนี้ยเดี๋ยวเรามาไล่ดูไอ้ขาเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีการแยก segment แล้วก็ขึ้นอีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับอาจจะยังไม่จบส่วนตัวมองดูแบบนั้นเพราะฉะนั้นพอเรา drop มาดู4ชั่วโมงเนี่ย ชุดนี้ที่ทิ้งตัวลงมานะครับถ้ามีการ break high ได้น่าสนใจในการ follow buy ไปลุ้น target zone ด้านบน ครับ target zone ด้านบน แต่อย่างที่ผมบอกว่า ประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยราคามันขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าไม่เบรกก็อาจจะมีการย่อได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยผมก็เลยมองว่าชุดเนี้ย น่าจะเป็น segment ก็คือ1 segment 2 segment 3 segment อยู่ที่ว่า segment เนี้ยจบหรือยัง นะครับถ้ายังไม่จบก็อาจจะมีการย่อเป็นขา x ได้อยู่เพราะเราวัดทั้งชุดเนี่ยมันอยู่ใน target ของ non ชุดที่2พอดีนะครับก็คือ ไม่เกิน 60.8 นะมีการทิ้งไส้นะครับผมก็เลยมองว่าถ้ามันจะขึ้นต่อจะเป็น A B C แล้วตัวนี้คือขา X หรือเปล่าแล้วตัวนี้อาจจะขึ้นขา A ตัวนี้คือการ B ย่อของขา B อันนี้คือการขึ้นขา C แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่า A B A กับ C เนี่ยสัดส่วนมันควรได้สัดส่วนเพราะฉะนั้นขา A ก็ควรได้สัดส่วนเหมือนกันเมื่อเทียบกับ C เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็น target ของขา C เป้าในการขึ้นของชุดนี้นะครับอย่างน้อยๆ จะอยู่ที่ 2011 ถึง 2018 ที่จะเป็น target ในการขึ้นอย่างน้อยนะ ที่จะเป็นขา C อาจจะเป็นการย่อของขา B นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าราคาจะลงต่อถ้าชุดนี้มีแรงขายอย่างที่ผมบอกว่าชุดเนี้ย ถ้าเด้งไปไม่ผ่าน high แล้วชุดนี้ย่อลงมานะครับวัดชุดนี้ก่อนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะลงต่อเนี่ยมันต้องทำลายโครงสร้างของ 61.8 ชุดนี้ลงให้ได้เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยขอวัดชุดนี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าราคายังยืนเหนือ 1985 ได้มีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นต่อแต่ถ้าต่ำกว่า 1985 เนี่ยโอกาสที่จะพักตัวลงต่อมีค่อนข้างสูงเอาเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์แล้วกัน นะครับมันจะทำลายโครงสร้างของนอนชุดที่2และอาจจะทำให้ชุดนี้เป็นคลื่น1แล้วตัวนี้เป็นการจบของคลื่น2แล้วตัวนี้จะเป็นโครงสร้างจะเป็นคลื่น1คลื่น2นะครับที่จบแล้วเตรียมลงคลื่น3เลยนะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าใครจะ sell หรือว่า short นะผมมองว่ารอให้เห็น4ชั่วโมงเป็นแท่งแดงก่อนนะมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงต่อได้อีกเงื่อนไขนี้ก็คือไม่ควร break high นี้ นะครับเพื่อที่จะรักษาภาพในการลงต่อก็คือมองว่าชุดนี้มันจบ pattern แบบนี้ไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการทำ high ต่ออันนี้เดี๋ยวเราไปรอลุ้นโซนด้านบนอีกทีหนึ่ง นะครับว่ามันจะเป็น non 2ชุดหรือว่ากี่ชุดก็แล้วแต่ประมาณนี้สำหรับตัวทองคำทีนี้เดี๋ยวเราไปดู1ชั่วโมงเพื่อหาแนวในการเทรดครับผมก็เลยมองว่าถ้าตอนนี้ในระยะสั้นนะครับกราฟของ time frame 1ชั่วโมงมีการ break high ได้ target ของทองคำผมก็เลยมองว่าสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้นะผมแนะนำให้ follow buy นะถ้า break high นี้นะเราจะ follow buy โซนนี้ เพื่อลุ้น target zone อาจจะได้เล่นสั้นๆตรงชุดนี้นะครับอาจจะค่อยๆแบ่งปิดไปก็คือโซนแนวต้าน จะอยู่ที่ 2016เป็นโซนที่เราวัดเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็แนวต้านถัดมาจะอยู่ที่ 2025 นะเป็นโซนที่น่าสนใจมีโอกาสที่ เป็น target ที่ราคาขึ้นมีโอกาสขึ้นไปทดสอบได้ถ้า break high นี้ อาจจะมีการย่อได้บ้างนะครับส่วนตัวมองว่าโซนนี้มีโอกาสลุ้น target ได้อยู่ นะครับส่วน ใครที่รับความเสี่ยงได้อีกก็รอนะครับ อาจจะวางกันหน้าทุนไปลุ้นที่ 2037 แล้วก็ 2049 เป็น target แล้วก็ 2055 เป็นโซนที่ลุ้นได้หมดเลยนะครับสำหรับถ้ามัน break high นี้ขึ้นไปเนี่ย สามารถขึ้นไปถึงโซนด้านบนก็ทำได้นะ สำหรับตัวทองคำแต่ถ้าหลุดนะครับหลุดผมมองว่าถ้าหลุด 1971 ผมเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ครับถ้ายังไม่หลุด 1971 เนี่ยประมาณ 1972 เนี่ยยังลุ้นฟื้นตัวต่อได้แต่ระวังนะถ้าราคามันทิ้งตัวลงมาระวังไปขึ้นสางหรือภาพของขาลงมันจะมา อาจจะไหลลงมาถึงโซนนี้ได้เพราะฉะนั้นขา buy นะถ้าจะเล่นสวนสั้นๆหรือเล่น scalping เนี่ยผมมองว่าโซนนะครับ 1941 ถึง 1955 เนี่ยไปลุ้นเล่นรอบเด้งสั้นๆได้แล้วเดี๋ยวรอชัวร์ก่อนค่อยหาจังหวะเข้า เพื่อเล่นรอบ rebound ว่าขา B อาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะขา B หรือว่าลึกๆเลยก็อาจจะมาที่ 1926 นะผมให้น้ำหนักตรงนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงในการกลับตัวแต่อาจจะมาแค่โซนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ใช้ 1918 เป็นเกณฑ์ในการออกนะครับประมาณนี้ สำหรับตัวทองคำก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยครับก็สำหรับครับราคาก็ยังอยู่ในแผนที่เราให้ไว้อยู่นะในส่วนของตัวทองคำเนี่ยราคาก็ลงมาในโซนรับแต่ว่าผมมองว่ามันมีโอกาสเด้งได้ปรากฏว่าเด้งขึ้นมาก็ยังไม่ผ่านโซนแนวต้านเดิมก็เลยเป็นโซน sideway ตรงนี้ แต่เดิมอีกมุมมองหนึ่งก็มองว่าอาจจะเด้งแล้วก็มีโอกาสที่จะลงต่อเลยแต่ปรากฏว่ามันไม่หลุดนะครับมันก็ยัง sideway อยู่ในโซนนี้อันนี้ก็คือแผนของรอบที่แล้ว ประมาณนี้ก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ